นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
ลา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  ลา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  ลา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 
ชวนน้องฮัลลาลาลาฮัลลาลาลา จันจ้าขอข้าวขอแกง
ลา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  ลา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 
โอ้ โอ้ โอ้
ลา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 
อะไรอะไร กูเกลียดเหลือเกินอะไรเนี่ยฮัลลาลาลาเนี่ย
มึงมาเป็นถุงเลย
ลิเกที่ไหนเนี่ย ทำไมรังเกียจ หันหน้ามาคุยกับข้าได้ปะ
โอ๊ย
ข้ารักเจ้า
ไม่ต้องจับ ไป อีทุเรศ พี่
นี่เกิด
ปกติไหมเนี่ย
พี่คันมาก
พี่คันเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าเนี่ย
พี่เพิ่งคันใช่ไหม
คันมาก
เพิ่งคันเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่
พี่อยากเห็นหน้าหนูไหม
พี่อยากเห็นหน้าหนู
หันหน้าปุ๊บหอมปั๊บเลย
พี่จูบปากเลยพวบเลย
จะลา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  ลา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 
ฮัลลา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 
พี่
เจอสัก
โอ้ ย
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ้า
ใครเนี่ย
ใจเย็นลูกไอ้ไพ่
จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮัลลาลาลาฮัลลาลาลา
แล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อีกแล้ว
อะไรไม่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เอาอะฮัลลาลาลาฮัลลาลาลา
คือ
เผาๆกินปลากินกุ้งมั่งตายชุดครับหมดแล้ว
ขอโทษนะครับ
ว่า
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงวิ่งตามผู้ชายคนนั้นมามีธุระอะไรหรือเปล่า
หยอกกันหยอก
ขอหยอกกัน
ใช่ค่ะ
ถ้ามีธุระอะไรเนี่ยผมว่าหันหน้ามาคุยกันดีๆก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณ
อ้าวหายไปไหนแล้ว
โน่น
แม่เล็กแล้วก็แม่พวงนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่คุยกับเขาไม่ดีๆแล้วเผื่อเขามีธุระ
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว
คุยไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
ฮัลลาลาลาฮัลลาลาลา
เฮ้ย มันแปลว่าอะไรวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คุณ หันหน้ามาคุยกันดีๆดีกว่าครับ ขอโทษนะ
โอ๊ย
คุณหันหน้ามา
โอ๊ยอะ เบา
คุณ
เว้ยสาธิตหนูชอบมาก พี่อยากเห็นหน้าหนูเหรอ
ครับหันหน้ามาเถอะครับ
ผู้ชายคนนี้เสียงล้อหล่อมือก็นิ่มๆเดี๋ยวถ้าหนูหันไปแล้วพี่ห้ามวิ่งหนีหนูนะ หนูจะพูดให้ฟัง ของใคร ของใครคะ ของพี่เตา
ครับ หันหน้ามาเลยครับ
ชื่อเต๋ามึงชื่อไอ้เต่าเลย
หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เธอ
ไปไหนกัน เป็นอะไรกันเนี่ย
พี่แต่งงานเลย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ไม่มีตัวอะไรหรอก
ออกไป
เฮ้ยหนี
ป้าป๋า
อ้า
ช่วยด้วย
วเย้
ช่วยด้วย
ขโมย
ป้าป๋า ป้าป๋า
โอ้ย
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย คุณศรราม อย่าเข้ามา นี่
เอาไม่หนีเหรอ
ตัวอะไรเนี่ย ไป ไอ้เกียรติอย่า ตัวอะไรเนี่ย ปล่อย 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 ออกไป ออกไป
หีหี
อะไรวะ
สกปรกอ่ะ
โอ้โหหน้ามึงก็สกปรกเหมือนกัน
พี่ แบงค์หมื่นหนูขาด
เขามีแค่แบงค์ร้อย
นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ใครเนี่ย
แน่
เอาอีงามไส้เด็กกลัว
อยู่ดีๆก็มาวิ่งไล่จับเนี่ยฮะ
เป็นคน
เธอเป็นใครมาจากไหน
เป็นเนื้อคู่กัน
เป็นเนื้อคู่
เด็กน้อย ทำเด็กน้อยร้องไห้ไปไปจะได้ไปนอนพรุ่งนี้ไปเรียน
นี่วันอาทิตย์ เป็นใครมาจากไหน
เป็นคนเรามาจากใต้บาดาลเราสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กัน
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอ
เชื่อ เรื่องจริง
ฉันจะถามเธอเลย เธอรู้จัก เขา300ยอดหรือเปล่า
รู้จักดีมาก ทำไมเหรอ
จริงๆเหรอ
จริง
ถ้าหากว่าเธออยากจะแต่งงานกับฉันใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเธอ ไปหาพานทองให้ฉันได้หรือเปล่า
ได้
รู้จักเปล่า
รู้จัก
รู้จักจะไปถูกใช่ไหม
ถูก
ถ้าอย่างนั้นไปหาพานทองมา
เออ
ภายใน3 วันเท่านั้น ถ้าหากว่าหามาได้
วันเดียว
ฉันสอนสิงห์นี่จะยอมแต่งงานกับเธอเลย
วันเดียว ลิ้นไม่มีกระดูก
ทำไม
เขียนสัญญาเดี๋ยวนี้
ทำไมต้องเขียนสัญญา
ต้องเขียนด้วยฉันเป็นเจ้าคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
สบาย
เขียน
สบาย ไอ้
เร็วๆค่ะนี่กี่ทุ่มแล้ว
เราใช้ ให้เขียนไปก่อน
ไม่ได้ มีสัญญาแล้วจะ
เดี๋ยวค่ แก้ไขทีหลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไร
กันหาชาลีขึ้นมาได้แล้วลูก
โธ่นึกว่าลืมแล้ว
ไปซ่อนทำไมในบ่อบัวแล้วน่ะ
ไม่ไปซ่อนตัวในเขื่อนด้วยไป อ่า สัญญา ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขา300ยอด ถ้าหากว่าหามาได้ภายใน3 วันใช้สอนสิงห์จะยอมไปคู่แต่งงานกับดำดง
เนี่ย เขียนจบยังเนี่ย เออ
ทำอะไรอ่ะ
ประทับตา
รีบไปรีบมา
แล้วนี่
ไปทับตีนเลยเนี่ย